เคยรู้สึกกันไหมครับว่าเราใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตเลยนะ เพื่อเรียนรู้วิธีหาเงิน แต่กลับไม่เคยมีใครมาสอนเราเลยว่า จะใช้เงินยังไงให้ชีวิตมันมีความสุขจริง ๆ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่น่าคิดมากๆเลยครับว่า ทำไมการหาเงินให้รวยเนี่ยอาจจะง่ายกว่าการใช้เงินเพื่อสร้างชีวิตที่ดีซะอีก ก็อย่างที่ว่าไปเลยครับคำถามมันเริ่มง่ายๆ แค่นี้แหละ เราถูกสอนมาตลอดว่าต้องหาเงินยังไงให้เก่ง แต่เรื่องที่ว่าจะใช้เงินยังไงให้มีความสุขเนี่ยกลับเป็นเรื่องที่เราต้องงมหาทางกันเอง เนี่ยแหละครับคือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้ เรื่องของเราในวันนี้เนี่ยมันเริ่มต้นจากตัวเลขตัวนี้ครับ 21,000 ดอลลาร์สหรัฐ ฟังแล้วอาจจะดูตกใจนิดหน่อยนะครับ นี่ไม่ใช่ราคารถหรือว่าเงินดาวน์บ้านนะ แต่มันคือราคาของเก้าอี้แค่ตัวเดียวครับ ซึ่งเรื่องเก้าอี้ตัวนี้นี่แหละที่มันจุดประกายคำถามที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคาดไว้เยอะเลย คือพอพนักงานโรงแรมเห็นราคาแล้วทำหน้างงๆเนี่ย ชายเจ้าของเก้าอี้เขาก็พูดประโยคที่น่าสนใจมากๆออกมาครับ เขาบอกว่าผมรู้นะว่ามันบ้า แต่พอคุณมีเงินแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่คุณควรจะทำคำว่าควรจะทำนี่แหละครับที่มันน่าคิดมากๆ เอสรุปแล้วเขาชอบเก้าอี้ตัวนั้นจริง ๆ หรือว่าเขากำลังทำตามบทบาทที่สังคมคาดหวังว่า คนรวยก็ต้องทำแบบนี้
เอาล่ะครับ ปัญหาแรกเลยที่ทำให้เราหลายคนใช้เงินแล้วไม่มีความสุข ก็คือการไล่ตามสิ่งที่ผิดครับ
คือเรามักจะคิดว่าเราอยากได้ของดีๆ ของแพงๆ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในใจตัวเองจริงๆ เนี่ย สิ่งที่เราโหยหาอยู่จริง ๆ มันอาจจะเป็นความเคารพ และการยอมรับจากคนอื่นต่างหากล่ะครับ ของแพงๆ มันเลยกลายเป็นแค่เครื่องมือที่เราเชื่อว่าจะซื้อสิ่งเหล่านั้นมาได้
ตรงนี้แหละครับที่สำคัญมาก เราต้องแยกให้ออกระหว่างการใช้เงินเพื่อประโยชน์ใช้สอยจริง ๆ คือซื้อของที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น สะดวกขึ้น กับการใช้เงินเพื่อภาพลักษณ์ หรือก็คือซื้อของเพื่อให้คนอื่นมองเราเปลี่ยนไป มองเราดีขึ้นนั่นเองครับ
ความแตกต่างระหว่างสองอย่างนี้จะเห็นภาพชัดเจนสุดๆ เลยครับ จากเรื่องจริงของนักแข่งเรือสองคนในการแข่งขันที่ได้ชื่อว่าโหดหินที่สุดในโลกอย่าง Golden Globe Race ปี 1968 ซึ่งเป็นการแข่งแล่นเรือรอบโลกแบบตัวคนเดียวครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลย
คนแรกเนี่ยชื่อโดนัลด์โครเฮิร์สต์ครับ เขาเป็นแค่นักแข่งเรือสมัครเล่น แต่ทุ่มสุดตัวเลยนะ เอาบ้านเอาธุรกิจไปจำนองเพื่อมาลงแข่งครั้งนี้ แต่แรงผลักดันของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ความรักในท้องทะเล แต่เป็นความต้องการชื่อเสียง ความต้องการพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นยอมรับต่างหาก
แล้วพอการแข่งขันเริ่มไปได้สักพัก เรือของเขาก็เริ่มพังไปต่อไม่ไหว ความกลัวครับ ความกลัวที่จะล้มเหลวในสายตาคนอื่น มันครอบงำเขาหมดเลย จนเขาตัดสินใจโกง รายงานตำแหน่งปลอมๆกลับมา เขาติดกับดักที่ตัวเองสร้างขึ้น จนสุดท้ายสติแตก และก็หายสาบสูญไปกลางทะเล กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้ามากๆเลย
ทีนี้มาดูอีกคนหนึ่งครับ คนนี้ตรงข้ามกันแบบสุดขั้วเลย เบอร์นาร์ด มอยเทสเซีย นักแล่นเรือรุ่นเก่า ชาวฝรั่งเศส เข้าร่วมการแข่งขันนี้ด้วยเหตุผลง่าย ๆ เลยครับ คือเขารักทะเล แค่นั้นเลย สิ่งที่เขาตามหาคืออิสรภาพและความสงบ ไม่ใช่ชื่อเสียงหรือเงินทองใดๆทั้งสิ้น
และจุดพีคที่สุดของเรื่องนี้มันอยู่ตรงนี้ครับ ในขณะที่เขาแล่นเรือนำมาเป็นที่หนึ่งกำลังจะชนะอยู่แล้วแท้ๆ มอยเทเซียกลับตัดสินใจหันเรือออกจากเส้นชัย แล้วแล่นต่อไปอีกครึ่งรอบโลก พร้อมกับส่งข้อความสั้นๆ กลับมาว่า ผมจะแล่นต่อไป เพราะผมมีความสุขในทะเล และอาจจะเพื่อช่วยจิตวิญญาณของผมไว้
เรื่องราวของทั้งสองคนนี้มันสรุปเป็นภาพนี้ได้เลยครับ โคเฮิร์สใช้ชีวิตโดยยึดมาตรวัดภายนอก คือแค่สายตาและความคิดเห็นของคนอื่นเป็นหลัก ส่วนมอยเทเซียใช้ชีวิตตามมาตรวัดภายในที่ขับเคลื่อนด้วยคุณค่าและความสุขของตัวเองล้วนๆ
แล้วเราจะใช้ชีวิตตามมาตรวัดภายในแบบนั้นได้ยังไงล่ะ จุดเริ่มต้นเลยก็คือการทำความเข้าใจความแตกต่างที่สำคัญมากๆ ระหว่างคำว่ารวยกับมั่งคั่งครับสองคำนี้ไม่เหมือนกันนะ
คนรวยตามนิยามทั่วไปก็คือคนที่มีรายได้มากพอที่จะซื้อของที่อยากได้
แต่คนมั่งคั่งเนี่ย โอ้โห มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ มันคือการมีอิสรภาพที่แท้จริง คือการที่เราสามารถควบคุมเวลาของตัวเองได้ และไม่ยอมให้เงินมามีอิทธิพลเหนือชีวิต ความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งตัวตนของเรา
แล้วเราจะเลือกทางเดินแบบมอยเตซีเอนักแล่นเรือคนนั้นได้อย่างไร นี่คือหลักการง่ายๆ ที่จะช่วยให้เราเริ่มใช้ชีวิตตามมาตรวัดภายในของตัวเองได้ครับ
นี่คือ 4 หลักการสำคัญที่จะช่วยสร้างปรัชญาการใช้เงินในแบบของเราเองได้ครับ ข้อ 1 ให้อิสรภาพมาก่อนเสมอ ใช้เงินเพื่อซื้อเวลาและทางเลือกให้กับชีวิต ข้อ 2 ใช้เงินซื้อประสบการณ์ ไม่ใช่สิ่งของ เพราะความทรงจำมันมีค่ามากกว่าวัตถุเสมอ ข้อ 3 ลงทุนในความสัมพันธ์ ใช้เงินเพื่อสร้างช่วงเวลาดีๆ กับคนที่เรารัก และข้อ 4 สำคัญที่สุดเลยคือ รู้จักตัวเองครับ ค้นหาให้เจอว่าอะไรที่ทำให้เรามีความสุขจริง ๆ ไม่ใช่สิ่งที่สังคมบอกว่าเราควรจะมีความ
จำประโยคนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ เงินควรจะเป็นแค่เครื่องมือที่ช่วยส่งเสริมตัวตนของเรา ไม่ใช่สิ่งที่มากำหนดว่าเราเป็นใคร
และสุดท้ายนี้เรามาดูกันครับว่าจะสร้างศิลปะการใช้เงินในแบบฉบับของเราเองให้เกิดขึ้นจริงได้อย่างไร ลองทำแบบฝึกหัดที่ทรงพลังมากๆ อันนี้ดูนะครับ เขาเรียกว่าการเขียนคำไว้อาลัยให้ตัวเองล่วงหน้า ลองเขียนดูเลยว่าในวันสุดท้ายของชีวิต เราอยากให้คนจดจำเราเป็นคนแบบไหน แล้วก็ใช้ชีวิตในวันนี้เพื่อไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้ เราจะพบว่าไม่มีใครเขียนถึงยี่ห้อรถ หรือขนาดของบ้านในคำไว้อาลัยหรอกครับ พอลึกๆแล้วเราทุกคนรู้ดีว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่แท้จริงในชีวิต และสุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันครับว่า ถ้าของสิ่งนั้นที่เราอยากได้มากๆเนี่ยไม่มีใครในโลกได้เห็นมันเลย เราจะยังซื้อมันอยู่ไหมคำถามง่ายๆแค่นี้เลยครับ ที่จะเผยเห็นความต้องการที่แท้จริงของเรา และช่วยให้เราเริ่มต้นศิลปะการใช้เงิน เพื่อสร้างชีวิตที่ดีได้อย่างแท้จริงครับ